โอ้ โอ้อะไรวะเนี่ย เออระเบิด โอ้ระเบิด โอเค What the fuck เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็น ตาย อ่ะ ด้านล่างเต็มเลยอะ ด้านบนก็มี ตายสอง โอเค ใน บี อ๋อ ยังมีไหม โอ้ลูกซองเพื่อจัดการมันที เพื่อนช่วยหน่อยเพื่อน please thank you ตาย double kill อ๋อบ๊อบบ๊อบ ตาย สิบสี่แต้มโอ้ไฟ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 ผมได้ยินปืนไฟ นานมันอยู่ตรงนู้นมันมาแล้ว ยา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  โอเค เออมีคนจะอ้อม โอ้ เออมาได้ไงเนี่ยมาได้ไง มาได้ไง มันชูเพื่อนอะ มันจะมาไหมเนี่ยโอ้ย ใช่มันมาแล้ว มันมาแล้ว โอเค ชิบหายแล้ว Juggernaut Sentry ไม่ใช่ Juggernaut ลองเปลี่ยนปืนบ้างดีกว่า พี ศูนย์ แปด Pistol อะไรนี่แดง ตายเออ อย่า เจอแล้ว เจอตัวแล้ว ตัด โอเคกระสุนหมดแล้วขอกระสุนหน่อย I need ammo I need ammo โอเคเจอละ ไม่โอโอเคเปลี่ยนปืน โอ้ปืนมันเล็กนะเนี่ย มันจะแรงหรือเปล่าเนี่ย โอ้ ตายหนึ่ง ถอยถอยถอยก่อนถอยก่อน อุ้ยระวังระเบิด ตาย ตาย ฮู้
Une de leurs sentinelles. J'ai un médecin en visuel.
อ่ะ เออมันขึ้นเฮ้ยมันจะอ้อม ใช่มันจะอ้อมไม่บี เฮ้ยมันมามันมามันมาแล้ว ตายหมดเลย เออระเบิด โอ้ระเบิดโอ้มันเข้ามาแล้วเร็วมากน่ากลัวชิบหาย โอเคค่าหนึ่ง อย่า อู้ ตายหนึ่ง ไม่ตายสอง ปืนต่อไป โอ้เสียงเท้าเต็มเลย อดทนไว้ อดทนไว้ ผม โอ้ตาย ตาย อู้เอายาไปเพื่อน เชี่ยต่อหน้าต่อตาเลย ศพเพื่อน ระเบิด โอ้ข้ามหัวเลย โอเคกระโดดสะพิวเลยนะ โอเค อ้อ เข้าไปเลย โอเค ตายหนึ่ง สอง สามอ้อ <laughs> ระเบิดไฟ ระเบิดไฟไป โอเค กลับก่อนกลับก่อน เออโอ้โดนระเบิด โอเคอ๋อ อย่าเพิ่ง เอ๊ชนะละ เออเออ โอเค โอเคโอ้โหเพื่อนยึดได้เก่งมาก เยี่ยมมากเพื่อนเยี่ยมมาก very good very good โอ้เพื่อนตาย ต่อหน้าต่อตาเลยเออเบี่ยงซ้ายเบี่ยงซ้าย โอ้ sniper โอ้ได้ดาไหม เอาเอา เอาเอาอะไรอะไร โอ้ headshot เหมือนได้เล่นไรเฟิลอะปืนนะ <laughs> โอ้ โอ้อะไรวะเนี่ย อืม headshot อุ้ย มาทำไม มาทำไม ไหวไหมเนี่ย โอเค เกือบไปแล้วเพื่อน อ้าว พังว่ะ ตาย อุ้ยระวัง ระวังปืนพกอืมชิบหาย ชิบหาย โอ้ชิตโอ้มาเต็มเลย โอ้ โอ้โอ้โอ้ช่วยด้วย ตาย โอ้ยระเบิด แม่ง ฟันแม่งเลย โอ้แย่แล้วเราเหลือ โอ้โห เพื่อนตายหมดเลย เพื่อนตายหมดเลย โอ้ย โอเค ยายา สวย ยึดได้แล้ว